แหมแม่คุณเลย
เนี่ย อ่ะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาซื้อมะพร้าวนะจะไปทำลูกชุบให้หลาน แต่พาชมสวนก่อน
ตัวเล็กๆเด็ก
สวนเล็กๆเด็กๆเนี่ยวันนี้จะพาดูเศรษฐีขอดทรัพย์เขาบอกว่าบ้านไหนถ้ามีเศรษฐีขอดทรัพย์ใบงองอสวยๆแล้วก็เจ้าของจะรวย ของมันยายพินยาวเดและถุงเงินถุงทองใหญ่จริงนะดูถุงเนี่ย หนูเคยปลูกได้ใหญ่กันนี่นะ แต่ตอนนี้ตายหมดแล้วเพราะของไม่มีเงินมั้ง เนี่ยดูเงินทับเนี่ยเศรษฐีขอดทรัพย์เนี่ยถ้ามันงามแล้วใบมันงอเข้ากระถางอ่ะเจ้าของจะรวยมีเงินเยอะ แต่ถ้าเกิดปลูกแล้วใบเด่ๆตรงๆอ่ะชิโดชิเดอ่ะคือว่าเจ้าของจะไม่ค่อยมีโชคมีลาภเป็นไม้เสี่ยงทายแล้วอีนี้ <laughs> อันนี้ถามว่า ทิศได้มาจากไหนทิศเขาบอกได้มาจากบ้านอีพินเนี่ยยายพินแจกตั้งแต่คราวที่แล้วปีที่แล้วที่ว่ายายพินผสมบอลได้แล้วผสมแล้วขึ้นมามันสวยใช่ไหมล่ะก็เลยแจกสวยมากรวยจริงรวยจริงบ้านนี้
นี่ไอ้พี่เนี่ย
ไอ้นี่เขาแยกออกมา
มันติดต้นไม้มา
อ๋อมันติดมา
ติดจากต้นนู้นมา
แยกไว้ได้นะทิศ
ยังไม่ได้แยกเลย
แยกกระจึงกระจึงเล็กๆไว้แยกไว้แบ่งขายได้เป็นค่าขนม
แยกได้เนี่ย โอ้โหแน่นอยู่วันเนี้ย
เยอะน่ะ
แน่น
แน่น
โอ้โห แน่นเลย นั่นดูนี่
แยกไปกระจุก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 ได้
โอ้โห ดินไม่มีเลย
อันแน่ ไอ้เดี๋ยวนี้บ้านทิศเขาไอ้นี่ไงเขาขูดมะพร้าวอะขูดมะพร้าวขูดขายอะอันนี้ใยมันที่ เห็นไหม ที่มากับมะพร้าวนี่เขาก็เพาะไว้นะเนี่ย เพาะไว้สวยๆเนี่ยต้นไม้เนี่ย ใครว่าปลูกแล้วรวยมันไม่ได้ว่าให้ความรวยเลยโดยชัดเจนหรอกแต่ว่ามันก็ได้ความสุขไงมีความสุขมีแรง ได้ดูสวยๆ แค่ขายหน่อละ50 บาทหน่อละ100ก็ได้ยังได้เงินดูกระดาษมันขึ้นนี่พ่อจ๋าแม่จ๋า ดูนะความดก ทิศแกใช้น้ำในคลองรถจ้ะ ที่สำคัญเลยปุ๋ยไม่เคยใช้ใช่ไหมทิศ
เคยใช้ไม่เคย
ปุ๋ยไม่เคยใช้และเนี้ยเศรษฐี
ยาก็ไม่เคยฉีด
ยาไม่เคยฉีดไรแดงก็ไม่กวนนะ แข็งแรงมากเลยเนี่ย เจ้าของเงินเต็มเป้เลยไหมพอบอกว่าไอ้นี้ปลูกแล้วรวยไหมหรือใหญ่เลย ของหนูเพิ่งย้ายเมื่อวานเนี่ยหนูแยกอยู่
ดูดินไปดูดิน
อันนั้นอีนี่ วินสะอะไรนะ ไอ้นี่แผงจันผาแผง ปะกลับบ้านดีกว่าเพราะว่าเตรียมแล้วเดี๋ยวจะทำไอ้นี่ขนมให้หลานกิน ยายพินทำขนมเป็นนะทองหยอดฝอยทองไม่เคยทำแต่ทองหยอดทำเป็นทองหยอดเม็ดขนุนทำเป็นนี้จะทำลูกชุบปะ
อ๋อ ลูกชุบนี่คือเม็ดขนุนกูก็ลืมไป
ใช่ไงไปซื้อไม้ซื้อถั่วมาแล้ว
แล้วทำไมไม่ใส่มะพร้าวดำเนินล่ะ
ไม่ใส่ถ้าใส่มะพร้าวมันปั้นไม่ได้ไงพี่พิษปั้นแล้วมันไม่เนียนไง ลูกชุบมันต้องเนียนๆมันไม่เหมือนเม็ดขนุนไง
อ๋อมันไม่คล้ายๆกันเหรอ
ขายกันแหละแต่ว่าลูกชุบใส่แต่หัวกะทิถ้าเราปั้น
เอาลาละกวนนะ
จ้ะถ้าเราใส่ไอ้เนี่ยใส่ไอ้มะพร้าวดำเนินมันก็เวลาปั้นมันก็ไม่เนียนเวลาชุบมันก็เป็นตุ่มๆไง นึกออกไหม วุ้นมันจะบางกว่า ชอบแต่ต้นไม้อะรดน้ำในคลองมันจะงามมาก มาตั้งแต่ออกตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห อะไรทำไมมันใหญ่อย่างนั้นล่ะทิศ
นี่มันนั่นแล้วเนี่ยมันออกดอกแล้วมันไม่นักชักนั่นแล้วเมื่อก่อนมันใหญ่กว่านี้อีก
โอ้โห
เออมันใหญ่กว่านี้อีก
อันนี้เขาเรียกอะไรวะเนี่ย
อ่ะเขาเรียกไอ้พญาจงอางป่ะ
พญาจงอางป่ะไม่รู้แต่ถ้าพญาจงอางมันเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะมันคันนะเขาว่า
พันดิ
ไปไหนผู้ใหญ่ ตลาด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
มาหาดูต้นไม้เขาเผื่อเขาใจดีแจก โอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
มันมีหน่อไหม
ยังโถมโคนมันมีหน่อมี
โห
เอาบ้านยุพินไม่มีเหรอ
ไม่มีเอ้ยหนูมีแต่มันไม่ใหญ่อย่างนี้
เออ ทีแรกมันก็ไม่ใหญ่หรอกยุพินพอเอาลงดินโอ้โหระเบิดระเบ้ออะไรมา
หนูมีตัวเผือก
ฮะ
หนูมีไอ้ตัวเผือก
เหรอ
เอ้ยเดี๋ยววันหลังถ้าหนูออกดอกหนูจะเอามาเอาเกสรนี้ผสมหนูมีตัวเผือก
นั่นน่ะเป็นนั่นน่ะกำลังออกดอก
ไอ้ยักษ์หนูเผือกของหนูไอ้ลายกินออนกินไงสีเขียวแล้วก็ลายเขียวได้เขียวอะ
นี่ยังไม่ได้ตัดใบเลยนะต้องตัด
เออของหนูมีแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มันออกดอกเยอะแต่มันไม่มีเกสรนะ
มันใหญ่มาได้ยังไงก็ไม่รู้ต้นแม่มันก็ไม่ใหญ่
Green on green green on green จ๋า
ยุพิน
เดไม่เด
เวลาไปกลับมาขี่รถเครื่องมันสั่นเนี่ยมันละลายไปหมด